สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shamil Samila นะคะ ต่อมาเราก็มาที่ป่าฮาลา-บาลานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะทุกคน โอเค ถือกล้อง ไป เราได้สลับกล้อง เราก็มาป่าฮาลา-บาลา สวยนะ น้ำตกไหนอะ ใช่จริงเหรอ Serah terus serah. คือตอนนี้นะคะทุกคน เราเลยมาก เราไม่รู้ว่าน้ำตกอยู่ไหนนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีวิจัยป่าฮาลา-บาลานะคะทุกคน <laughs> เฮ้ย น่าจะขึ้นเมื่อกี้แล้วน่าว่านะทุกคน ก็ป้ายนะคะทุกคน ดูค่ะทุกคน สูงมาก เราคิดว่าน่าว่าเลยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะบอกว่าเขาอะสูงมากๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับไปใหม่ค่ะทุกคน น่าว่าข้างบนเมื่อกี้นะคะทุกคน เรานึกว่าพอเข้าอะมันจะเห็นน้ำตกเลย แต่ที่ไหนได้ขับเล่นๆมาก็คือผ่านแล้วค่ะ ดีไป ว้าว
Seginilah dia adik lagi mana? Adik ni ya น้ำตก
ว่านกเมื่อกี้สวยมากเนาะ
สีหน้าของคนหลงทาง
ทะเลหมอกกล่องแผ่นดิน หรือเปล่า โอ้ มีห้องละหมาด มีห้องละหมาดด้วย
ห้องน้ำ
อะไรที่บ้าน
Ayo. Ayo, ต้นไม้ใหญ่ kat mana?
ต้นไม้ใหญ่ก็บอก ยังไม่ทำถนนดีๆอ่ะ มันเป็นอันนี้อ่ะ มันลื่นได้นะ Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah sakhkhara lana hadza wa ma kunna
เหมือนกับผจญภัยเลยเรา Aduh, tembok nak belok eh.
Nak belok.
Aduh, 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 aduh.
โอ้ โอ้
Aduh, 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 aduh.
โอ้
Aduh, aduh, aduh.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงป่าฮาลา-บาลานะคะทุกคน ไม่มีคนเลย มีแต่พวกเราสี่คนนี่ค่ะทุกคน เป็นท้อค่ะ ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงสักทีนะคะ นึกว่าแบบหลงทางแล้วทุกคน นึกว่าเลยแล้วค่ะทุกคน แต่ที่ไหนได้ก็คือไปอีก ไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้นะคะทุกคน ไม่เคยมา ครั้งแรกนี้นะคะทุกคนที่มา ก็ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดนะคะทุกคน แต่ไม่ได้พาอะไรมาเลย ไม่ได้พาอะไรมาเลยทุกคน น้ำตกส่วนตัวมาก
Ada lagi.
ยังไม่มีใครเลยค่ะทุกคน เช้าเกินไป โอ้ ปลาใหญ่ๆ เนาะที่นี่ ปลาใหญ่มากเลย ปลาใหญ่อะ น้ำคือแบบดีอะทุกคน น้ำดีมากเลย Nak mai ah? Boleh mai kok ni, kok ni ya? เย็นมากเลย Kat dalam ah. Dalam lah ni. ค่ะ สภาพตอนนี้นะคะทุกคน หมดละ หมดละนะคะทุกคน เราไม่ได้ซื้ออะไรเลยค่ะทุกคน เพราะที่ว่ากินจากคลิปที่แล้วใช่ไหมทุกคน เรากินจาก กินไก่ทอดนะคะทุกคนเมื่อกี้ ก็เลยอิ่ม ก็เลยยังไม่ได้ซื้ออะไรพามาค่ะทุกคน แค่มาแช่น้ำเฉยๆ โอเค แล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน โอเค แล้วก็ค่ะทุกคน ตอนนี้คนกำลังเริ่มทยอยมาแล้วนะคะทุกคน ส่วนเราก็จะกลับบ้านละ เมื่อกี้เพื่อนทักแล้วเพราะว่านัดกับเพื่อนว่าจะทำงานกันนะคะทุกคน เพื่อนก็เลยทักมา เราก็ต้องกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน โอเค เราจะไปเอารถแล้วก็กลับบ้านกันนะคะทุกคน กัน Let's go พาทุกคนขึ้นค่ะ Walau apa cara ไปค่ะทุกคน ลุย สมรังหิงหิน สมรังหึงหึง สมรังหังหัง สมรังหึงหึง หึงหึง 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 หึง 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 ขึ้นเขาประเภทอะไรแบบนี้ อือหือ อือหือ ฮึ จึง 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 กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน